พระเทพวชิรคุณรองศาสตราจารย์ดร.เจ้าคณะจังหวัด NONGKHAI ตั้งคณะกรรมการสังเกตการตรวจสอบข้อเท็จจริงฝ่ายคณะสงฆ์จังหวัด NONGKHAI ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด NONGKHAI กรณีปลุกเสกวัตถุมงคลวัดยอดแก้ว
เป็นที่ปรึกษา ท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลี รองเจ้าจังหวัด NONGKHAI เป็นประธานเจ้าอำเภอเมืองคณะกรรมการพระครูโพธิสารกิจ เจ้าคณะตำบลในเมืองเขตชำนาญการพิเศษสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
วันที่ 21 มิถุนายน
NONGKHAI คณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องกับวัดและคณะสงฆ์
2568เวลา 15 นาฬิกา ที่วัดยอดแก้วตอนในเมืองอำเภอเมือง NONGKHAI พระเทพวชิรคุณรองศาสตราจารย์ดร.
3. พิจารณาข้อร้องเรียนร้องทุกข์ความไม่เป็น
เจ้าคณะจังหวัด NONGKHAI ตั้งคณะกรรมการสังเกตการตรวจสอบข้อเท็จจริงฝ่ายคณะสงฆ์จังหวัด NONGKHAI กรณีปลุกเสกวัตถุมงคลวัดยอดแก้วโดยมีพระศรีวชิรโมลีปท9รองเจ้าคณะจังหวัด NONGKHAI เป็นประธานและพระเถรานุเถระประกอบด้วยพระศรียานวงศ์ปท9ดร.รองเจ้าคณะจังหวัด NONGKHAI พระภาวนาวชรมุนีดร.เจ้าคณะอำเภอเมือง NONGKHAI
เป็นที่ปรึกษา ท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรโมลี
พระครูโพธิสารกิจเจ้าคณะตำบลในเมืองเขต3พระมหาจงยุทธกิติยุตโต
ได้พูดถึงว่า ได้บรรลุ
ป ท9 เลขานุการเจ้าคณะจังหวัด NONGKHAI และพระเถรานุเถระจำนวนหนึ่งพร้อม
คุณธรรม อวดมรรคอวดฌานอวดนิพพานอวดสมาบัติ
จังหวัด NONGKHAI
ด้วยนางบัวผันจันทรังสีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด NONGKHAI และเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลและโพสต์ขายวัตถุมงคลเพื่อนำเงินที่ได้มาทำนุบำรุงวัดยอดแก้วตามข่าวที่ทราบแล้วนั้น
ขอนำเรียน เนื่องจากว่ามี ปรากฏสื่อนะครับ ในเพจข่าว ก็ได้นำเรียนเรื่องดังกล่าวยังผู้ว่าราชการจังหวัด
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบการ
เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นแล้ว
อวดอุตริมนุสธรรม อ้างคุณวิเศษหรือการแสวงหาลาภสักการะโดยไม่ชอบธรรมและวัดกับชุมชนได้พูดคุยจนและได้ข้อยุติไม่มีการขัดแย้งกันแต่อย่างไรและจะร่วมมือกันพัฒนาทำนุบำรุงวัดเพื่อความงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาสืบไป
มีการ ลงรูปในเพจหรือตามเพจ ที่ได้นำไปโพสต์ อะไร เอ่อ
จะร้องเรียนอาจว่าอวดอุตริมุตธรรมเพราะคำนี้เนี่ยมันเป็นคำที่หนักมาก ดูแล้วก็น้ำหนักที่ปลูกเสกให้อาจจะผมดู ที่พระมหาธรรมยานปลูกเสกก็เห็นท่องคาถาของชินบัญชรเป็นส่วนมากใช่ไหม
ครับผม
เราก็ไม่ได้ไปเอาคาถาวิเศษวิโสมาจากชั้นฟ้ามหาสมุทรที่ไหนหรอก
ครับผม
เพราะทุกอย่างผมก็ฟังอยู่ว่าไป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 
ครับผม
เอาคำของ นักปราชญ์นั้นมา ผมวิจัยเอาเสือก่อน
ครับ ส่วนข้อที่ว่าอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกวัตถุมงคลนั้น ไม่เข้าในลักษณะทั้งสามนี้ เพราะว่าท่านไม่ได้พูดถึงว่า ได้บรรลุคุณธรรมอวดมรรคอวดฌานอวดนิพพานอวดสมาบัติ จนถึงขั้นบรรลุพระอรหัตผลสิ้นกิเลส อาสวัคยญาณ ในพระธรรมวินัยฉบับนี้ในข้อนี้ท่านปรับอาบัติอย่างเบา คือทุลใจกับทุกกฎ ครับ ไม่เข้าข่ายอวดอุตริมนุสธรรม นะครับแต่ว่าถ้าจะว่าโดยพระธรรมวินัยเราก็สามารถที่จะลงว่า เป็นอาบัติอย่างเบาซึ่งสามารถทำคืนได้ก็คือปลงอาบัติแล้วสามารถตั้งอยู่ในศีลสังวรแล้วก็ ตั้งอยู่ในปริสุทธิศีลซึ่งชอบด้วยพระธรรมวินัยอันนี้เป็นข้อ วินิจฉัยว่าด้วยพระวินัยครับ
มี